มือจับสองด้านอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งถ้วยโดยทั่วๆไปเราก็จะเห็นมือจับด้านเดียวอันนี้เราก็เออไว้เพราะเด็กเนี่ยเราจะ คาดเดาพฤติกรรมเขาไม่ออกนะฮะขวบสองขวบเนี่ยถ้าเออ ส่วนใหญ่เป็นน้องๆนะฮะอาจจะยังไม่เคยมีลูกแต่ถ้าเคยมีลูกเนี่ยจะทราบเลยว่าเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเด็กเขาจะทำอะไรในวินาทีไหนอย่างเงี้ยฮะนี่ไอ้ของแบบเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ใช่เว้ยเพราะมันเด็กบางทีมันเรานึกว่าเขาจะยื่นมือขวาไม่ใช่ฮะวันนี้เขาไม่ยื่นเขาจะยื่นมือซ้ายใครจะทำไมหรือว่าของช้อนอย่างเงี้ยฮะแทนที่เขาจะให้จับด้วยวิธีปกติเขาอาจจะดีไซน์แล้วให้ใช้มือคว่ำจับอย่างเงี้ยฮะมันเปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียวซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออไอของชุดนี้มันน่าใช้ฮะทั้งนั้นตอนนั้นเราก็ซื้อนะครับมันก็ สามสี่พันบาทก็รู้สึกว่ามันแพงมากเลยสำหรับเครื่องใช้เด็กแต่ว่า ก็รู้สึกว่ามันดีแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ยังรู้สึกดีใจว่าซื้อทุกวันนี้ยังเหลืออยู่บางชิ้นนะฮะหายไปบ้างแต่ว่าไอ้ชิ้นที่เหลืออยู่เนี่ยลูกซึ่งตอนนี้เจ็ดขวบกว่าก็ยังใช้อยู่ฮะก็ยังใช้ได้แล้วก็ เราก็ยังรู้สึกว่ามันมันดีถูกใจอย่างเงี้ยนะฮะคุณภาพพลาสติกอะไรนี่ก็ก็ยังคงสภาพที่ดีอยู่ผ่านไปแล้วเจ็ดปีอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งฮะที่พูดถึง ต่อจากประเด็นของท่านอาจารย์บุญสนองว่าเออมัน มันมี sense บางอย่างในความเป็นดีไซน์ญี่ปุ่นซึ่งเออเรา เวลาเราดู product จากเอ่อถ้าถ้านับจากของบ้านเราเองเนี่ยก็ก็จะไม่พบอะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างนะ
เอ่อผมขอสรุปว่าเป็นเป็นความใส่ใจเป็นพิเศษที่จะเพิ่มรายละเอียดเล็กน้อยแบบว่าคิดคิดให้เบ็ดเสร็จกว่าหรือเปล่าครับคิดมาหมดจดกว่าได้หรือเปล่า
ใช่ครับคือปัญหาเอ่อสิ่งที่อะไรนะฮะโดยทั่วๆไปเราอาจจะไม่มองว่าเป็นปัญหานะฮะเอ่อ คือเขาจะสนใจฮะ designer ญี่ปุ่นจะสนใจวิแล้ววิธีแก้ปัญหาก็จะ บางทีมันคาดไม่ถึงนะฮะอย่างสายการบินญี่ปุ่นพยายามจะลดต้นทุนลดน้ำหนักเนี่ยฮะก็มีแคมเปญว่าขอให้ผู้โดยสารช่วยฉี่ก่อนขึ้นเครื่องอย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้เป็นต้นนึกนึกออกไหมฮะหรือว่าเอ่อมีอยู่อันหนึ่งที่ผมประทับใจมากเลยเมื่ออันนี้เพิ่งเห็นเมื่อปีที่แล้วเองก็คือ ไอ้เครื่องรินเบียร์สดอย่างเงี้ยนะฮะยี่ห้ออาซาฮีก็ได้ครับ <laughs> จะจำไม่ได้แล้วว่าดื่มอะไรแต่อาซาฮีแหละครับดีที่สุดในญี่ปุ่นละอันนี้เครื่องรินเบียร์สดเนี่ยนะเวลาเรารินเนี่ยสังเกตไหมฮะฟองมันจะเยอะเกิน เวลารินเนี่ยฟองมันจะใช่ไหมถ้าปล่อยไปเรื่อยนี่ก็ต้องมา control ไอ้ไอ้ตัว ก็ต้องเรียกว่าต้องมีฝีมือคนที่รินเบียร์สดเนี่ยฮะนี่ มันมีเพิ่งออกมาครับในร้านที่ขายขายเนี่ยฮะขายอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาแบ่งเป็นสองหัวครับหัวหนึ่งเนี่ยเวลารินเนี่ยเบียร์จะไม่มีวันมีฟองเนี่ยจะมีฟองน้อยมากประมาณสักมิลหนึ่งสองมิลอย่างเงี้ยนะแล้วพอรินไปจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกหัวหนึ่งซึ่งหัวเนี่ยยังจะให้ฟองด้วย แล้วก็พอครบถ้วนรินสองหัวนี้ครบถ้วนเนี่ยมันจะสามารถเอ่อเป็นเบียร์ที่มีฟองเพราะเบียร์มีฟองนิดหนึ่งมันดูน่ากินนะครับฟองประมาณเซนหนึ่งสำหรับแก้วเบียร์ไอ้ที่เราเงี้ยฮะมันก็จะดูน่ากินแล้วเป็น เอ่อ เบียร์สองหัวถามว่าเอ่อทำไมเขาถึงต้องดีไซน์แบบนี้อันนี้แต่อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องว่าใส่ใจเรื่องรายละเอียดอย่างเดียวคือ เวลาในญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าถ้าคุณไปมัว control ไอ้หัวเนี่ยเพื่อให้ได้เบียร์สวยงามด้วย แล้วก็ไม่ใช่ฟองเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะเสียเวลาพนักงานเยอะมากเนี่ยเขาต้องคิดแก้ปัญหาก็จะลดเวลาในการรินเบียร์ได้สักหัวแก้วสักวินาทีสองวินาทีแล้วมันเป็นสาระสำคัญนะครับเขาบอกว่าในญี่ปุ่นเป็นเรื่องใหญ่มาก
สรุปว่าแผนก อาร์ แอนด์ ดี นี่ใช้เวลาและพลังงานเยอะมากเพื่อคิดที่รินเบียร์สองหัวนี้ได้ แต่ว่าจะไม่ยอมให้คนรินเบียร์เสียเวลา อ่าแล้วอาจารย์สันติครับ
คือเสริมเสริมอาจารย์เคยฟังบรรยายของเอ่ออาจารย์เคนยาฮาระ ที่พูดถึงตัวแบรนด์มูจิของตัวเอง แล้วก็เหมือนเหมือนแกจะสรุป ทิศทางหรือว่าเรียกว่าคอนเซปต์ในการดีไซน์ของ ของตัวมูจิเนี่ยด้วยมันจะคล้ายๆกับที่อาจารย์ว่าตรงที่ว่ามันเขาใช้คำว่า haptic ก็คือว่าคือมันมันจะเลยฟังก์ชันไปหน่อยนึงแล้วก็มันจะให้ให้ความสุขกับเรานิดนึงในในในมิติในเรื่องของความรู้สึกก็ดีหรือเรื่องอารมณ์ก็ดีซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเขาเขาจะสรุปว่าไอ้ตัวงานดีไซน์ของมูจิ มันมันมีอะไรบางอย่างแบบนั้นเกือบทุกชิ้นอาจจะอาจจะโอเคอาจจะเรียบง่ายอาจจะตอบสนองการใช้งานได้แต่สิ่งที่อยากจะขยับออกไปอีกนิดนึงเนี่ยในในในแต่ละชิ้นเนี่ยก็คือเรื่อง เมื่อผู้ใช้เกิดอารมณ์ ที่ประทับใจต่อต่อการใช้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นนะครับ
แล้วแล้วความประทับใจนี้มัน บางทีมันบางทีมันมักจะเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงจะบอกอย่างนั้นได้ไหม
เป็นไปได้เพราะเราเราก็จะเห็นร่องรอยในในลักษณะแบบนี้อยู่เรื่อยๆกับสิ่งต่างๆที่ที่เกิดขึ้นในในผลิตภัณฑ์ของ ทางญี่ปุ่นนะครับ
คือผมจำได้ว่าที่เคนยะฮาระมาบรรยายครั้งนั้นผมก็ไปฟังด้วย แล้วก็ น่าจะสองสามปีมาแล้ว แล้วจนป่านนี้ผมก็ยังแปลคำว่า haptic ไม่ออก แต่ว่าแต่ว่าจากจาก case study ที่เขายกมาเนี่ยเราพอจะนึกออก แต่เรายังเรายังหาคำไทยมาสรุปไม่ได้เลย
ประมาณว่ากึ๋ยอะครับกึ๋ยกึ๋ยอะ haptic
มันเหมือนมันเหมือนเวลาเราเห็นนะ
จักรเดียว
ผมก็นึกอยู่เหมือนกันครับไอ้บรรยายวันนั้นก็ไปฟังแล้วก็นึกว่าเอ๊ะประมาณคำไทยมันจะประมาณไหนนะก็กึ๋ยกึ๋ยกึ๋ยอะ
คือคือผมรู้สึกผมก็เคยเคยถามตัวเองผมรู้สึกว่าเวลาเราเห็นอะไรบางอย่างแล้วเรามันต้องมันต้องต่อด้วย ผมว่านั่นคือ haptic พอเราเห็นดีไซน์หรือว่าเห็นของอะไรบางอย่างแล้วมันต้องมีจึ๊กอึ้งขึ้นมา แล้วเออใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ ตัวชิ้นที่
มีชิ้นไหนที่รู้สึกจึ๊กขึ้นมาบ้างไหมฮะในหนึ่งร้อยชิ้นนี้
ผม ชิ้นที่จะพูดเนี่ยไม่จึ๊กอึ๋ง นะครับแต่ว่า มันเป็นชิ้นผม มันก็เป็นการบ้านที่คุณวีเขาถามมาว่าเออจะพูดถึงงานชิ้นไหนแล้วก็ผมคิดว่าผมพยายามจะพูดกับชิ้นที่มันผมมีส่วนร่วมกับมันแบบ อย่างมากแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ความรู้องค์ความรู้ที่อยู่เบื้องหลังในการออกแบบนั้นแต่ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นก็คือ PlayStation ทู นะฮะ ซึ่งเอ่อ เราก็มีความสัมพันธ์กับมันอย่างลึกซึ้งแล้วก็ใช้เวลากับมันอย่างมากนะครับ
คืออยู่กับ PlayStation มากกว่าอยู่กับหม้อหุงข้าวใช่ไหม
อย่างมากนะฮะ เคยมีช่วงเวลาหนึ่งอยู่กับ PlayStation มากกว่าสิ่งอื่นนะฮะ แล้วก็แต่ว่าวันนี้เรากลับมามองในฐานะคนเลิกเลิกได้แล้วเนี่ยฮะคือ นะฮะคือเลิกเสพติดมันได้แล้วเนี่ย นะฮะ
ดีใจหรือเสียใจ
มันมีทั้งดีใจและเสียใจครับคือบางทีเราเดินผ่านห้างแล้วเห็นคนเล่นวินนิ่งกันเรารู้สึก อยากจะไปหยอดเหรียญบ้าง แต่ด้วยด้วยด้วยภาระงานอะไรต่างๆหลังๆก็เลยเอ๊ะบางบางชีวิตเราต้องเลิกอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เล่นไปเล่นเป็นความบันเทิงไปไม่ไม่ได้เป็นจริงจังเพราะอาจจะรู้จักนิสัยตัวเองดีว่า ถ้าถ้าเล่นอะไรจริงจังแล้วมันก็จะเสียเสียเรื่องอื่นไป เอ่อแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่เห็นก็คือว่า เอ่อตัว PlayStation ทู เนี่ยถือว่าเป็นก้าวกระโดดนะครับจาก PlayStation วัน เพราะว่า อันนี้ไม่มีความรู้เบื้องหลังอื่นนะครับพูดเองเออเองเลยนะครับ เอ่อก็คือ PlayStation วันเนี่ยเป็นเป็นระดับความจุแบบ ซี ดี ใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็ขยับมาเป็น ดี วี ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวมิติในการเปิดโลกของการบรรจุข้อมูลและการซับซ้อนของเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดความ ตอบสนองอะไรบางอย่างของผู้ที่สร้างเกมผู้ที่เล่นเกมและผู้ที่จะจินตนาการในการที่จะมีเกมสักเกมหนึ่ง เกิดขึ้นมาได้ แล้วก็จะเห็นได้จากรูปแบบตัวดีไซน์ของ PlayStation จากหนึ่งไปสองด้วยจากหนึ่งเนี่ย เข้าใจว่ามีเงื่อนไขทางการผลิตและเทคนิคในข้อจำกัดเทคโนโลยีสูงกว่าสองทำให้สองเนี่ยจะเห็นว่ารูปแบบของมันเนี่ย จะดูน้อยลงดูเรียบง่ายขึ้นดูมีความเป็นอนาคตมากขึ้น ซึ่งดูทุกอย่างถ้าดูแต่รูปแบบภายนอกเนี่ย เราก็จะเห็นว่านี่คือนวัตกรรมหรือว่านี่คือเทคโนโลยีแต่ว่าผมพูดในฐานะผู้ใช้ หรือผู้เสพ นะครับ ผมเห็นแต่ spiritual ที่อยู่ข้างในคือเห็นแต่จิตจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในแล้วก็มันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผมยืนยันความเชื่อบางอย่างผมว่าเวลาเราเห็นงานดีไซน์ดีๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยคนมักจะนึกถึง designer ซึ่งผมคิดว่าผิดผิดในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่า PlayStation จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า ธรรมชาติของคนที่ริเริ่มเนี่ยหรือผู้ที่ ถือว่ามีอำนาจหรือมีศักยภาพในการผลิตเนี่ยจะ เฮ้ยเรามาผลิต อะไรสักก้อนหนึ่งที่แบบ ไม่ฟังก์ชันด้วยนะไม่ไม่ได้มีประโยชน์กับชีวิตประจำวันแต่ว่ามันเป็นเรื่องตอบสนองจินตนาการมันเหมือน มันเหมือนว่าทำไม ตัวมังงะตัวการ์ตูนอะไรบางอย่างเนี่ย การตอบสนองทางอารมณ์ของคนญี่ปุ่นในหลายๆด้านเนี่ยถึงเติบโตขึ้นมาไปคู่ๆกับการตอบสนองทางด้าน ประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สิ่งที่อยู่ในภายใต้ วัตถุหนึ่งที่มีความเรียบง่ายและดูทันสมัยเนี่ย มันเต็มไปด้วยมันเต็มไปด้วยจินตนาการมันเต็มไปด้วยความกล้าหาญในลักษณะที่ว่าเอ้ยเรา ผมคิดว่าการผลิต PlayStation ทู ไม่ได้ใช้เงินจำนวนน้อยต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลในการที่จะยกระดับหรือว่าจะก้าวกระโดดจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นปุ๊บมันทำให้เราสะท้อนว่าเอ้ยการที่ประเทศประเทศหนึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ แบบนี้เนี่ย